สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
กันต์ กันตถาวรโดนชาวเน็ตติงเหยียดรูปลักษณ์รัศมีแข
ฟ้า ษริกายอมรับเป็นคนขอยุติความสัมพันธ์กับ เฟิด Slot Machine
Arnold Schwarzenegger จะจัดอีเวนต์จับมือถ่ายรูปคู่เก็บเงินคนละ สามหมื่น บาท
Evermore อัลบั้มเซอร์ไพรส์ใหม่ของ Taylor Swift ยอดขายถึงหลัก หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
และก็ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับทั้ง สาม แพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เรื่องราวของการประกวดนางงามก็ผ่านพ้นไปแล้วแค่ไปรอต่อในเวทีระดับนานาชาติ แต่เบื้องหลังข่าวกระแสของ Miss Universe Thailand ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มีข่าวลือนะคะว่าอ้าวเดี๋ยวจะเปลี่ยนมือผู้จัดแล้วเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูออกมานะคะว่ากองแม่ของ Miss Universe จะมีการเปลี่ยนมือผู้ถือลิขสิทธิ์ งานนี้ทางด้านของคุณปุ้ย ปิยาภรณ์และณ ณรงค์แห่ง TPN ก็ขอออกโรงเคลียร์เลยว่าข่าวที่ปล่อยออกไปเท่าที่ทราบข้อมูลณวันนี้ยังไม่เป็นความจริง ยังไม่มีการเปลี่ยนมือแต่อย่างใดค่ะ และถ้าหากมีการเปลี่ยนมือผู้ถือลิขสิทธิ์จริง เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบใดๆอยู่แล้ว
เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็อแมนด้าก็อย่างที่บอกว่าได้ห้าไปแล้ว พี่ปุ้ยไปตรวจมาแล้วนะคะ สวยมากไม่อยากจะกลับมาเลยน่ารัก เอาบอสแอปไปถามแล้วค่ะ คุณชอนก็บอกว่าอะไรนะ is rumor เนาะ
พี่น้าถามโดยตรง เพราะว่าเออส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกค่ะพี่นากับพี่ปุ้ยเนี่ยจะคุยส่วนตัวกับ
คุยกับ
พอล่ากับคุณชอนอยู่ตลอดเวลาปรึกษากันตลอดเวลาอยู่ดีๆก็มีกระแสข่าวอย่างเงี้ยออกมาก็
ตลอด
ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ค่ะ
พี่นาก็เลยส่ง WhatsApp ส่วนตัวไปถามก็ได้รับคำหัวเราะกลับมาว่า it's not true
อ่าไม่ใช่ความจริง
นะครับ
ณตอนณวันนี้นะคะที่เขาตอบเรามา
ณวันนี้ที่ตอบเมื่อคือเมื่อเช้านี้นะฮะ
แล้วก็ ค่ะในในห้องของ National Director ก็มี some National Director ของ some country ก็
ที่เขาสนิทกันเหมือนที่เราเป็น
ถามไปเขาก็เขาก็บอกแหละว่ามันเป็น rumor แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเขาคงต้องแจ้งเราเป็นทางการ
เขาต้องแจ้ง
ไม่ต้องตั้งรับ
ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนการเจ้าของจาก
เจ้าของ
ไอ เอ็ม จี หรือเป็นใครสักคนเนี่ย มานั่งคุยกันว่าผลกระทบกับเราหรือเปล่า คำตอบคือไม่กระทบ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติ
มาร่วมงานเลี้ยงขอบคุณสื่อ อแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ก็เลยถูกถามเรื่องของชุดประจำชาติที่เพิ่งจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการที่มีชุดที่มีชื่อว่าไตรรงค์อนงนาสุพรรณมัจฉา ซึ่งอแมนดาที่ได้มีโอกาสลองชุดแล้วก็เผยว่าคงต้องมีการปรับแก้กันอีกรอบเพื่อความมั่นใจ ส่วนช่วงนี้ใช้เวลาทุ่มเทไปกับการฝึกซ้อมทักษะต่างๆ เพื่อไปร่วมพิชิตมงกุฎบนเวทีใหญ่ครับ
อยู่อย่างเป็นทางการเช่นกันกับโครง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
แม่จ๋าก็นี้นะคะหนึ่งสองสาม
มีเรียนทุกวันค่ะ ใช่ เมื่อคืนก็ไปเรียน acting มากับคุณครูซอ แล้วก็เมื่อเช้าก็ไปหาคุณครูปริงที่อยู่ในทีมแม่ลูกเกดไปเรียนเต้นมาค่ะ ก็คือฝึกทุกอย่าง มีการฝึก speech มีการฝึก mindset ปรับ mindset ตัวเองก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ที่เราเราเรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มเติมตรงไหนอีกที่ที่จะขึ้นเวทีใหญ่
จริง ๆ จะขึ้นเวทีใหญ่ได้คิดว่า inner ที่มาจากข้างในสำคัญสุด
ชุดประจำชาติออกมาแล้ว
ค่ะ
เป็นไงครับประกาศถูกใจเราไหม
ก็ถูกใจค่ะ เพราะว่าได้มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น story ที่สามารถเอาไปสืบทอดให้ชาวต่างชาติได้เห็น เพราะมันเป็น national animal ของประเทศไทย แล้วมันมี story กับปลากัดไทย ก็แล้วมันมีลูกเล่นด้วยค่ะ ได้คิดว่าถ้าอยู่บนเวทีน่าจะมีความสวยงามด้วย
อันหนึ่ง
ใส่เป็นยังไงบ้างคะชุด
ตอนใส่ดีค่ะ ก็รู้สึกว่ามี power ขึ้นมาแล้วมันมีเล่นแขนได้มีคลีบความเป็นไทยมันคือ story ไทยได้คิดว่าความเป็น fighter ของคนไทยนี่แหละ ที่มันจะสื่อจากปลากัดที่เป็น fighting fish
เป็นนักสู้
เป็นนักสู้ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็อย่างที่บอกเราต้องมีการมาฝึกซ้อมอีกทีหนึ่งให้ present แบบเก๋ๆไปเลย
เรามีเพิ่มเติมความคิดลงไปไหมว่าเราอยากได้ตรงไหน
จริง ๆ ก็เรื่องน้ำหนักแล้วก็ตรงหัวอาจจะอ่ะย่อไซส์ไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาลง detail กันอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าจากวันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการประชุมอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไรบ้างแบบเป็นเป็น list
นี่นะคะก็ต้องเป็นนำเสนอ Fighting Fish ปลากัดของเรา เราพร้อมจะไฟในเวทีโลก
ใช่นะถือว่าสมฉายานักสู้เลยทีเดียวนะฮะเอามาต่อกันนะครับกับเรื่องราวของ Covid-19 นะครับซึ่งตอนนี้หลายคนก็กังวลมากๆนะครับซึ่งผลกระทบตามมาเนี่ยก็คือการ cancel งาน ซึ่งคุณตุ๊กกี้เนี่ยตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดน cancel งานไปถึง หก งานรวดเลยทีเดียวครับ เป็นอีกคนนะครับที่โดนพิษโควิดเล่นงานครับเมื่อโดนยกเลิกทีเดียวถึง หก งานรวดเลยครับสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังตุ๊กกี้ สุดารัตน์หลังจากเกิดสถานการณ์ Covid-19 ระลอก สอง พบผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาคร จึงทำให้หลายคนถูกผลกระทบกันทั่วหน้ารวมถึงเหล่าคนบันเทิงก็กระทบเช่นเดียวกันครับ
โดยตุ๊กกี้นะคะได้โพสต์ภาพโปสเตอร์งานคอนเสิร์ตพร้อมใส่แคปชั่นประมาณว่า ยกเลิกไป หก งานไม่เป็นไร เพื่อความปลอดภัยเอาใหม่สู้ใหม่ ชีวิตอีกยาวไกลสู้ให้สุด การ์ดอย่าตกใจรอวันชนะมัน และติดแฮชแท็กว่า Covid-19 นะคะ เราต้องรอดทุกคนสู้นะ หลังจากนั้นก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ
ก็เข้าใจเลยนะครับ ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเหมือนว่างานเริ่มจะฟื้นตัวขึ้น แล้วอยู่ๆมันก็กลับมาชะงักอีกครั้งเป็นใครก็อาจจะแบบตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนแบบอ้าวเราต้องถอยกลับไปอยู่ในจุดที่ต้องระแวงกันอีกแล้วหรือนะคะ ข่าวต่อไปก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกับไวรัส Covid-19 นะคะ คุณฟิล์ม รัฐภูมิค่ะ ก็เป็นนักธุรกิจไปแล้วนะตอนนี้มีธุรกิจหลายตัวเลย เขาก็บอกว่าก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้รับผลกระทบจาก Covid-19 ไปเต็มๆสำหรับฟิล์ม รัฐภูมินะคะ เขาก็มีธุรกิจในมือมากมาย ล่าสุดเนี่ยทำหน้ากากอนามัยที่เจ้าตัวเขาผลิตก่อนที่จะมีไวรัส Covid-19 ระบาด ก็อาจจะพอทำยอดขายได้ แต่ว่าผลกระทบในส่วนอื่นก็หนักหนาจนเจ้าตัวเขาเตรียมฟื้นฟูธุรกิจอย่างหนักในปีหน้า เพื่อที่จะกลับมาสร้างรายได้ให้กับตนเองค่ะ
ก็ก็ดีมาตลอด แต่ว่ามาซบเซาช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา เพราะว่าเหมือนว่า คนไทยเนี่ยก็เริ่มเริ่มอยู่ชินกับกับโลกนะครับ แล้วก็เริ่มไม่ค่อยกลัว เพราะว่าเรามีการป้องกันที่ดี ยอดผู้ติดไม่ได้เพิ่มขึ้น คนไทยก็เลยคิดว่ามันอาจจะหมดไปจากประเทศเราแล้ว แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่หมด เนี่ยเห็นไหมครับ พอเดือนนี้มันก็มาใหม่อีกแล้ว พอธันวาอากาศเย็นหน่อย การตรวจคัดกรองไม่ เขาเรียกว่าไม่แข็งแรง ก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ย รอบเข้ามาในประเทศของเรา ก็ทำให้ติดกันไปหมด ก็วุ่นวายกันอีก มันก็ไม่หมดสักทีเศรษฐกิจก็พังอีก โรงแรมภาคเหนือปิดกันหมดอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องช่วยกันระมัดระวังนิดนึง
พี่ฟิล์มเองมีวิธีการแบบฟื้นฟูในปีหน้ายังไงบ้าง
จริงๆก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ เราเตรียมทุกอย่างเลยว่าพอปีหน้าเนี่ยกลับมาเนี่ยเปิดศักราชใหม่เนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง หลักๆเลยสิ่งที่เราควรจะมุ่งเน้นเนี่ย ถ้าบริษัทคุณเป็นเรื่องของการขาย คุณก็ควรจะมุ่งเน้นอะไรที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ผมก็มุ่งเน้นในในสิ่งที่มีอยู่ ส่วนผมโดนกับผลกระทบมาหลายบริษัทมาก อย่างเช่น บริษัททัวร์ก็โดนผลกระทบนะครับ กลุ่มร้านอาหารก็โดนผลกระทบ นะครับ ก็จะมารอดในกลุ่มของสถาบันการเรียนรู้ เราก็ต้องมุ่งเน้นว่าขยับเขยื้อนอะไรชะลอ stop ก็ต้อง stop อย่าไปฝืนกับมัน อะไรที่เราคิดว่าเออเราน่าจะมุ่งเน้น เราก็ทำมัน หรือว่าเปิดรายธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวกับยุคสมัยที่เรากำลังจะเผชิญในปีหน้า
ค่ะนะตอนนี้ก็คือคงจะต้องปรับตัวแล้วก็อย่าท้อ
ใช่ครับ มาดูเรื่องราวเบาๆกันบ้างนะครับ ในบ้านเราเนี่ยก็มักจะคุ้นกันนะครับกับการขายบัตรจับมือนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยโมเดลนี้นะครับลามไปถึงป๋า Arnold Schwarzenegger นะครับล่าสุดจะมีการขายบัตรจับมือด้วยแล้วครับ งานจับมือไม่ได้มีแค่ในวงการไอดอลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าล่าสุด action star รุ่นใหญ่ของวงการอย่าง Arnold Schwarzenegger ก็ได้เตรียมจัดงานอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Arnold Sports Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โดยในงานก็จะจัดขึ้นที่ เอ็น อี ซี Arena ในเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ ในช่วงตุลาคมปีหน้าครับ ส่วนผู้ที่สนใจก็จะต้องจ่ายเงินค่าเข้าร่วมงานคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือราวๆ สามหมื่น บาท โดยผู้ที่ได้ซื้อบัตรเข้างานก็จะได้จับมือ และมีการถ่ายรูปคู่กับ Arnold Schwarzenegger ซึ่งทางผู้จัดงานก็จะถ่ายรูปให้เป็นจำนวน สอง ใบด้วยกันครับ
นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่ซื้อบัตรมาร่วมงานจะได้ร่วม คิว แอนด์ เอ ค่ะ เพื่อที่จะได้ถามคำถามให้ Arnold Schwarzenegger ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย และการดูแลตัวเองให้ฟิตและมีสุขภาพดีอยู่เสมอด้วย งานอีเวนต์นี้นะคะ เปิดขายบัตรเป็นจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า ใบเท่านั้น แล้วก็แฟนๆ นะคะ จะได้จับมือถ่ายรูปคู่และพูดคุยกับ Arnold Schwarzenegger งานอีเวนต์นี้ก็ยังยังจะมีการโชว์การแข่งขันเพาะกายยกน้ำหนัก ศิลปะการต่อสู้แขนงต่างๆ ไปจนถึงการประกวดเชียร์ลีดเดอร์ด้วยค่ะ
แหมถือว่าเป็นโมเดลใหม่ที่เอื้อให้กับแฟนๆได้ใกล้ชิดกับ อ่าคนที่เขาปลื้มอย่างเงี้ยเนาะ
แต่อันนี้ได้มากกว่าจับมือคือเหมือน
เอ
meet and greet ว่าจับมือ
อ
แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็คุยแค่ในเรื่องของฟิตเนสเท่านั้นนะ
ใช่ครับ
เออ นะคะ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของการส่งท้ายปลายปีนะคะ ส่วนมากบรรดานักร้องเขาก็จะปล่อยแต่ปล่อยเป็นแนวเพลงคริสต์มาสใช่ไหม แต่ไม่ใช่สำหรับ Taylor Swift นะคะ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อัลบั้ม อัลบั้มเก่ายังไม่ทันจางหาย อัลบั้มใหม่ผุดออกมาอีกแล้ว แล้วก็ทำยอดขายได้เปรี้ยงด้วยค่ะ แม้ว่าจะประกาศล่วงหน้าก่อนที่จะวางจำหน่ายอัลบั้มชุดใหม่เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ แต่อัลบั้ม Evermore งานเพลงล่าสุดของ Taylor Swift ที่วางจำหน่ายไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา และก็เป็นอัลบั้มชุดที่ สาม ในรอบ สิบหก เดือนของเธอ ก็สามารถทำยอดจำหน่ายได้ถึงหลัก หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ภายในสัปดาห์แรกค่ะ และอัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มชุดที่ แปด นะคะ ซึ่งก็ขายมียอดติดต่อกันของ Taylor Swift ถึงหลัก หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่ายถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาค่ะ ในอาชีพนักร้องนักดนตรีและนักแต่งเพลงของ Taylor Swift นะคะ ก็มีเพียงอัลบั้มชุดแรกที่วางจำหน่ายในปี สองพันหก ที่ใช้ชื่อของตัวเองเป็นชื่ออัลบั้มเท่านั้นที่ทำยอดขายไม่ถึง หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่าย
แต่หลังจากนั้นนะครับ Fearless ซึ่งเป็นอัลบั้มชุดที่ สอง ของเธอ รวมถึงอัลบั้มทุกชุดของ Taylor Swift ต่อจากนั้นรวมทั้งสิ้น เจ็ด อัลบั้มต่อมาต่างก็มียอดขายถึงหลัก หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่ายทั้งสิ้นครับ ส่วนอัลบั้ม Evermore วางจำหน่ายตามหลังอัลบั้มชุดก่อนหน้านี้อย่าง Folklore ไม่ถึง ห้า เดือนเท่านั้นเอง โดยนักวิจารณ์ทั่วโลกต่างก็ยอมรับนะครับว่า Taylor Swift นั้นเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินหญิงที่มีฐานแฟนเพลงที่สูงที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย เพราะเธอแทบจะไม่จำเป็นต้องโปรโมทอัลบั้มชุดใหม่เลย แต่ยอดขายก็ยังสูงถึง หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่ายติดต่อกันมา สิบสอง ปีแล้วล่ะครับ
เนี่ยเก่าจริง
อืม
อย่างอัลบั้มก่อนหน้านี้ก็เงียบแล้วอยู่ดีก็โผล่ออก่มาคือเป็นมิวสิกวิดีโอทั้งอัลบั้มเลยนะคะ
ใช ถือว่าเป็นนักร้องที่ขยันแห่งปี สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะ
เขาบอกว่าล็อกดาวน์เขาก็เขียนเพลงเยอะเขียนเยอะก็ไม่อยากทิ้งก็ปล่อยปล่อยออกมาดีกว่า
ครับผม
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ มาติดตามเรื่องราวของคุณก้อยรัชวินสุดกลั้นนะครับ โพสต์เรื่องราวทำหน้าที่ภรรยาดูแลคุณตูน บอดี้สแลมครับ กลับมาช่วงนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของคุณก้อยรัชวินนะครับล่าสุดได้มีการโพสต์เกี่ยวกับอาการป่วยของคุณตูน บอดี้สแลมซึ่งก็มีข้อความสุดซึ้งอยู่ด้วยครับ เป็นเวลากว่า สิบ วันแล้วนะครับที่หนุ่มตูนอาทิวราต้องเข้ารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหลังจากมีอาการชาบริเวณแขนด้านซ้ายรวมถึงนิ้วมือบางนิ้วไม่สามารถขยับได้เป็นปกติอันเนื่องมาจากสาเหตุของโรคหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทซึ่งตลอดเวลาที่นักร้องหนุ่มยังคงเดินหน้ารักษาตามขั้นตอนอยู่นั้นเนี่ยทางด้านของภรรยาคนสวยคุณก้อยรัชวินก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันครับนั่นก็คือการอยู่เคียงข้างคอยดูแลและเป็นกำลังใจสำคัญให้กระทั่งล่าสุดบน Instagram แอท รัชวินวงศ์ก็ได้มีการโพสต์เล่าเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลถึงขนาดทำให้ก้อยรัชวินกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยครับเมื่อได้เห็นว่าสามีสุดที่รักอย่างคุณตูนเนี่ยที่แม้ตอนนี้จะยังไม่ได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเป็นปกติแต่ก็ยังมีความรักและความเป็นห่วงมอบให้กับเธอเสมอพร้อมกับข้อความว่า Day ten Baby I'm home ใช้ชีวิตนอนอยู่โรงพยาบาลมาครบวันที่สิบวันนี้ออกไปทำงานที่รับไว้ตั้งแต่ก่อนที่ตูนเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าด้วยความคิดถึงและเป็นห่วงคนนอนเตียงข้างๆอยากรีบกลับมาดูแลให้เร็วที่สุด
ทุกคืนก้อยจะต้องลากโซฟาเบดมาข้างๆเตียงพี่ตูน เอาผ้ามาปูจัดที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็พับเก็บเข้าที่ในตอนเช้า เมื่อกี้ก้อยกลับมาถึงโรงพยาบาลตอนห้าทุ่มครึ่ง พี่ตูนยังไม่นอนแล้วก็รอก้อยอยู่ ก้อยแอบตกใจว่าทำไมนอนดึก เพราะปกติสี่ทุ่มก็จะเข้านอนแล้ว เขาบอกว่างีบไปเมื่อตอนเย็น พอเดินเข้าไปในห้องก็พบว่าโซฟาถูกจัดเป็นที่นอนไว้ให้ก้อยเรียบร้อยแล้ว หนูทำงานมาเหนื่อยมาถึงจะได้นอนเลย พี่ตูนก็พูดเรียบๆตามสไตล์ แต่ก้อยนี่น้ำตาไหลฮือปอลอน้องหมูเป็ดก็มานอนเฝ้าพี่ตูนด้วยนะ
เนี่ยถือว่าเป็นแบบว่ารักแท้จริงๆนะครับคือเขาบอกว่าจะดูกันก็ดูตอนที่เจ็บป่วยแล้วก็อย่างแบบนี้แหละว่าดูแลกันไหมอะเนาะ
ใช่ นะคะก็ขอส่งกำลังใจให้บุญกุศลที่พี่ตูนได้ทำมาช่วยเหลือเยอะแยะมากมายนะคะ ให้แข็งแรงไวๆนะคะ
ครับผม
ตอนนี้มาถึงข่าวของคุณฟ้า ษริกานะคะ มีข่าวบอกว่าอ่าเลิกรากับทางนักร้องของ Slot Machine เธอก็บอกว่าใช่เลิกจริง ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวออกมาให้หลายคนเดากันเรื่อยๆ เรื่องราวความสัมพันธ์ของฟ้า ษริกากับ เฟิร์ส Slot Machine ว่าเลิกหรือไม่ ล่าสุดทางฟ้า ษริกาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าได้เลิกรากับ เฟิร์ส จริง ยืนยันนะคะว่าไร้เรื่องของมือที่สาม สาเหตุที่เลิกกันก็มาจากเป้าหมายในอนาคตที่มีไม่ตรงกันค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เราก็ได้เห็นว่าตรงไหนที่มันไม่ work แล้วก็ได้มาคุยเรื่องปัญหานี้กันนะคะ ในช่วง Covid-19 ที่ผ่านมาเราเป็นคนขอเลิกเอง เขาก็เคารพการตัดสินใจของเรา ตอนนี้แยกทางกันมาได้เดือนกว่าๆแล้ว แต่ก็ยังคุยกันได้ ไม่ใช่ว่าคุยกันไม่ได้เลยนะคะ เออเนาะ เรื่องของการที่มองอนาคตเนี่ยมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อืม ใช่ครับ
อืม
มาติดตามเรื่องราวดราม่ากันบ้างนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับคุณรัศมีแขก็ได้ขึ้นชกแล้วก็ชนะคุณ เอ็กซ์ ธิตินันไปนะครับ แต่ว่างานนี้เนี่ยมีชาวเน็ตนะครับได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงการแซวของคุณกันต์ กันตถาวรนะครับว่าไม่เหมาะสมในรายการเมื่อคืนนี้ครับ เดินทางมาถึงคู่ชกคู่สุดท้ายในศึกมวยดาราสำหรับคู่ของรัศมีแขกับ เอ็กซ์ ธิตินันนะครับ ซึ่งการชกในสองยกแรกรัศมีแขออกมาต่อย เอ็กซ์ จนเลือดกำเดาไหลนะครับอาบกลางเวทีเลย และผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ออกมาว่ารัศมีเป็นผู้ชนะด้วยคะแนนเป็นเอกฉันท์ทำให้ทีมแบล็คเป็นผู้ชนะและได้รับถ้วยในซีซั่นนี้ครับ
แต่งานนี้ก็ไม่วายเกิดดราม่าอีกแล้วนะคะ เมื่อพิธีกรดังอย่างคุณกันต์ กันตถาวรเนี่ยก่อนจะชกต่อยเขาก็ถามรัศมีแขเรื่องชุดประจำกายในครั้งนี้ ซึ่งรัศมีแขก็บอกว่าอ๋อเลือกคิงคองเพราะว่าเป็นวิถีคิงคองค่ะเป็นสัตว์ประจำกาย แล้วกันก็ถามกลับไปว่าเป็นคิงคองตัวผู้หรือตัวเมียล่ะซึ่งประโยคนี้เองเนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมถึงจะแซวเอาฮาแต่ก็ฮาไม่ขึ้นนะบางคอมเมนต์ของชาวเน็ตก็บอกว่าอุ๊ยเป็นนักเหยียดแห่งแห่งปีหรือเปล่าคะสำหรับพิธีกรคนนี้ทางด้าน เอ็กซ์ ธิตินันเองนะคะหลังชกก็มีอาการบาดเจ็บอย่างหนักจะต้องรีบเข้าพบแพทย์ทันทีค่ะโดยมีอาการที่เห็นก็คือจมูกหักนะคะแล้วก็ข้อมือซ้นท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการต่างก็พากันมาคอมเมนต์ให้เขาหายไวๆด้วย
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องดราม่าต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับอืม
จบจบซีซั่นแล้ว <laughs> บอกว่าคงจะไม่มีดราม่าอะไรนะคะแต่ก็เมื่อคืนคุณ
<laughs>
X เลือดออกเยอะจริงๆ
อา
เราเห็นเราก็ตกใจนะคะแต่ว่าสปิริตแข็งแกร่ง
ครับผม
นะคะมาถึงเรื่องราวของการทำงานอาสาสมัครของศิลปิน B.I กันบ้างค่ะ นักร้องหนุ่มคิมฮันบินหรืออดีต leader แห่งวงไอคอนนะคะได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆเป็นอย่างมากเลยเนื่องจากเจ้าตัวได้จับมือกับแฟนคลับในการทำความดีด้วยการทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครในการช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ Covid-19 ค่ะโดย Account Twitter Still หนึ่ง สาม หนึ่ง Fan ซึ่งก็เป็น Account Fan Base ของ B.I นะคะได้มีการนำภาพการทำหน้าที่อาสาสมัครของไอดอลหนุ่มมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ B.I ในขณะนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารของบริษัท ไอ โอ เค Company นะคะ แล้วก็นำชาร้อนและมันหวานเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับแฟนๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีเพื่อสังคมของแฟนๆ ที่อุตส่าห์เข้ามาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครด้วย
โดยทันทีที่เดินทางมาถึงสถานที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ Covid-19 B.I และเพื่อนๆนะครับก็ได้ลงมือทำงานอาสาสมัครทันที โดยสวมชุดอาสาสมัครเหมือนกับคนอื่นๆ โดยหลังจากเสร็จสิ้นการทำงานอาสาสมัครแล้ว B.I ก็ได้พูดคุยกับแฟนๆที่เป็นอาสาสมัคร แถมมีการแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆอย่างเป็นกันเองอีกด้วยครับ ทางด้านแฟนๆที่เป็นห่วง B.I เพราะว่าดูผอมลงกว่าแต่ก่อนก็บอกให้ B.I เนี่ยดูแลตัวเองด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าสุขภาพของตัวเขาเนี่ยก็ยังแข็งแรงดีอยู่ครับ
สุดท้ายนี้มีข่าวดีรับกระแส ห้าจี มาฝากกันนะคะต้องบอกเลยว่า
ครับผม
โอ้โห เหมือนได้ควงแขน สาม พรีเซนเตอร์ของ True ไม่ว่าจะเป็น Bright Ice และเชอปราง ไปเที่ยวลอนดอน มหานครนิวยอร์ก ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ และฟินแลนด์ ในบรรยากาศคริสต์มาสสุดฟินค่ะ เพียงแค่คุณนั้นถ่ายภาพด้วย True ห้า จี เอ อาร์ นะคะ ณ บริเวณจุดถ่ายภาพที่ศูนย์การค้าสยาม Discovery พร้อมร่วมสนุกรับรางวัล Gift Voucher จากร้าน Loft กว่า สองหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูกันได้ผ่านทาง Facebook Page ของ True Together นะคะ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรายการ Entertainment Day ของเราในวันนี้ครับก่อนจากกันไปฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับกับช่องทางติดตามรายการของเราและทาง True Visions นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แอดหน้าจอนี้ได้เลยรวมถึงทาง Facebook และ YouTube ด้วยเช่นกันครับ
ใช่แล้วค่ะ อีเมลของเราอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ติดต่อมาได้แล้วก็ฝากดาวน์โหลดแอปนี้ด้วยนะคะ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ